เพียนรับแขกอยู่นะ หวาน ตะเคียน สวัสดีครับเอาหน้าทุกท่านวันนี้อีสานคงนะครับก็มา ตกปลาเหมือนเดิม ไม้ ไม้นั้นมีคนลง น่าจะลงแล้วมันจะลงอะไรอยู่ ลงอยู่เนาะ ปลาน่าจะเข้าหุ้ม อยากลงทางนี้ โอ้ <coughs> ฟังนี่ก็มาเลย โอ้ก็ไปไกลเติบนะครับ มองเขาเจ้าถึงเงียไว้หมดแล้ว เอาใส่ดีวะ <laughs> เอาไกลๆดีบ่เรื่องไหนดี ไป ไปพี่ละ ยังลงฟังนี่ครับ ฟังอยู่ไม่เคยมาลงเสีย นี่สียางไก่อะ โอ้ พอตอดมานี่รอดปะ อืม ไม่มีหมองนั่งนะครับ ปัสสาวะมานี่บ่รอด เรียบร้อยดี <laughs> เอาไปสภาพนี้แล้ว มึงนี่นี่ซื้อนี่งามนี้แต่ว่า ปลอดไร้ว่ะ มึงไร้โหด เอานี่นะ ให้ได้ผม แต่มันลืม ลืมของเนี่ย ลืมอันนี้ ตายหมดป่า ไปครับลงเบ็ดก่อน เรียบร้อยครับลง เดี๋ยวเขาสิติ่มลงเป็นไม้แรกเนาะ <coughs> เป็นยังไง มองลงนะครับเพิ่น มีคนลงนะก็เลยได้ยับมาพี่เนาะ เดี๋ยวเขาสิวางเบ็ดยาวไปเรื่อยๆนะครับ ที่เหงื่อไหลไปเรื่อยๆ เรียบร้อยครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งว่าที่เขา เขาเจ้าก็ ตีเรื่อยๆอยู่นะ หนานั่นปลาเขาแต่ว่าหนานี่ เพิ่งมาเคยเพิ่งเคยมาลองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเออีสานนิกง วันนี้ว่าสิมาเอาไม้เก่า ต้นกระเดานะครับ เขาเจ้าลงก่อนแล้วครับ เพิ่นก็ลงเบ็ดบ่หลายหลังดอก ก็บ่อยากเข้าไปกวนมันนะครับก็เลยลงเลย ข้างสะพานเลย ลงข้างสะพานเลยแต่ว่าเขาเจ้าลงก็บ่ค่อยเข้าปานใดนะ แต่ว่าก็ลงไปก่อนครับเพราะว่าได้ได้มาแล้วมามาลงมันก่อน เขาเจ้าตกทั้งสะพานก็ว่าก็กินอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเบิ่งว่าสิกินบ่ มีตอดบ่ครับมีนะครับ เพิ่งลงเบ็ดได้ ไปแป๊บนึง สำหรับนาท่านใดที่มาวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ มาได้นะครับน่าจะ น่าจะ โอ้ยตอดนะครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียน ไม่อยู่ แหลกดีแล้ว ต้มเงียไหมบ้าง โอ้ เงียยังไหลเลยนะครับ เพิ่มความหอมลงไป ยัง ยังหอมเลย อยู่ปะลอง ตอดโดนเลย ตะเพียนนะครับตอดเนาะ ปลาน้อยตอดอะ ตอดเบาเด้ ตอดเบาวัดมาทันเลยครับ ตอดตอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็นี้ มาคือสเต็ปวันเสาร์อีกแล้ว โอ้ย มันฝูงนี่วะเนาะเขา นี่ มันฝูงนี่วะเนาะเขานี่ ไปคาถาเดิม เปลี่ยนตัวเด้อไปเอาปลาตัวใหญ่มาปลานิลตัวใหญ่ตัว ใส่งามมาเปลี่ยนตัวเด้อไป เปลี่ยนตัวหมานแบบนี้ น้อง <coughs> นิลหรือตะเพียน เฮ้ยเฮ้ย เพียนครับ ใส่สวยเลย มาเลยแต้มแรก มาหลัง ติดบ่ ของของมาหลังหนึ่ง เอาไปตีไต่สะพานบ้างนะ ปลาขึ้นได้นะ ต้องไปตีตีเร็ว ตีเร็ววะ มาก็บ่เหงาครับมีตะเพียนรับแขกอยู่ มีตะเพียนรับแขกอยู่นะ หวาน ตะเพียน ตะเพียนรับแขกครับ นี่ ซุ่มเนี่ยรับแขกอยู่ รับแขกอยู่หน้าบ้าน เบิ่ง อีซบหน่อย โอ้ย หน่อยโพด หน่อยก็หน่อยโพดด้วย โอ้กินอยู่ใต้สะพานนะปลา ปลาเขาใต้สะพานหมดครับ ไปเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว ตัวน้อยครับ มันคันใดอีซบ อีซบหน่อย ที่ลองตีดีมั้ง เบิ่ง ติดบ่ ติดบ่ ตะเพียน ตะเพียนรับแขกนะครับ ถึงบ่มีนิลก็ตะเพียนรับแขก เบิ่งสวะครับลอยมาเต็มเลย ดีนะมันเข้าโค้งเลยเขาเจ้า เขาเจ้าน่าจะ ไอเอาปลานำข้างฝั่ง เอาปลานำข้างฝั่งแล้วตีพวกปอดลงมา อะไรแบบนี้ครับ ไปตกปลาคืออยู่มุมๆแน่อยู่ รับเต็มๆครับ อันนี้อยู่โค้งมันก็ดีแน่บ่บ่เข้า ผักตบแล่นเข้าพ้น แต่ว่าปลาก็เงียบ สองมื้อแล้วเงียบตัวตะเพียนบ่เงียบครับตะเพียนเข้าเรื่อยๆบ่รู้ว่าเขาสิเปลี่ยนเวลากินเป็นยามมื้อแลงหรือเปล่าหรือจั่งใด แต่ว่ามื้อนั้นน่ะปลานิลเข้ากำลังเข้ายามมื้อแลงมา เมื่อย เมื่อยแดด เดี๋ยวรอบนี้ก็สิขึ้นแล้วนะครับ เอ้า อิหยังวะนี่ครับ อื้อหือ บ่มีหยัง นี่ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับปลาก็ตอดตอดค่อยค่อยเต็ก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  ตอดแบบบ่เต็มใจน่าจะเป็นตะเพียนนะครับตะเพียนรับแขก นิลบ่เห็น บ่เห็นเงาเลยมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้บาเก่าแต่ว่า ตียากแล้วครับเขา เขาตีผักปอดผักสวะลงมาพุ่น สวะลอยเต็มเลย เดี๋ยวก็เต็มหนานี่ครับ นี่ ซุ่มเขาเจ้ายกสะดุ้ง ตีบ่ได้แล้ว เดี๋ยวก็ไหลเต็มหนานี่แล้วครับ บ่ขึ้นบ่ได้ พันกันหมุนปุยๆ เก็บของกลับบ้านดีกว่า มือใดมือบ่ได้ครับมือใดก็ได้หลายมือบ่ได้ก็บ่ได้เลยครับ ได้สองตัวก็สิปล่อยกลับคืนคือเก่าละ มันก็ตอดเรื่อยๆครับ เอานำปล่อยนำ เจอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้คลองชวดพร้าว ใต้สะพาน หมายเงียบนะครับ ถ้ามีก็ตะเพียนรับ รับแขก ถ้าสิเด็ดแน่ก็พู้นละ ต้นไอ้กระเดาครับ หัน หันมาเห็นต้นกระเดาย่างไปเลย นั่นละหม้องหั้นละต้นกระเดา เข้าดีครับปลานิล เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว